สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเดินทางของกลุ่มครอบครัวหัวใจสะพายเป้นะครับ ที่นำโดยครูแฟงไปที่หาดทรายดำจังหวัดตราด
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นทริปที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าหาดทรายดำเนี่ย
ครับ
ในไทยเรามีที่เดียวนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในห้าแห่งของโลกเลย
โห หนึ่งเดียวในไทยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่หาดทรายธรรมดาธรรมดา แต่มันคือระบบนิเวศป่าชายเลนที่สมบูรณ์มากๆ สีดำนั้นไม่ใช่เพราะสกปรกนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่มลพิษ
ไม่ใช่ค่ะ มาจากแร่ไลโมไนท์ที่สะสมตัวอยู่ เป็นหัวใจสำคัญของพื้นที่ตรงนั้นเลย
ครับครับ พอคณะไปถึงเนี่ย แต่ละคนก็มีท่าทีต่างกันไปเลย ครูแฟงก็ดูพร้อมลุย โอมกับบอนนี่แบบมองหาที่เตะบอลก่อนเลย
อะฮะ ตามประสาเด็กผู้ชายนะคะ
ครับ ชัยพี่ใหญ่ก็คอยดูน้องๆ ส่วนลีนี่ออกแนวห่วงหลอนนิดๆ กังวลเรื่องความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องทีคนเล็กสุดก็ดูตื่นเต้นไปหมด วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูว่าทริปนี้มันให้อะไรกับพวกเขาบ้างนะครับ การเดินทางเข้าไปนี่ก็ต้องผ่านสะพานไม้ก่อนใช่ไหมครับ ในป่าชายเลน
ใช่ค่ะ เดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะได้เห็นธรรมชาติป่าชายเลนก่อน
พอพ้นป่าไปเท่านั้นล่ะครับ โอ้โห หาดทรายดำสนิทเลย ตัดกับสีเขียวของป่าข้างหลัง กับสีฟ้าของทะเล ชัดเจนมาก
เป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ซึ่งไอ้สภาพหาดแบบนี้ล่ะค่ะ มันก็ส่งผลกับเด็กๆทันทีเลย
ครับ ยังไงครับ
ก็โอมกับบอลไงคะ พอเห็นพื้นทรายที่มันไม่ได้เรียบ มีรากไม้ มีความชื้นแฉะหน่อยๆ ก็คงแบบฮะอดเตะบอลแน่ๆอะ
อ่า ใช่ใช่หมดหวังเลย
ส่วนลินนี่ก็คงกังวลจริงๆ ค่ะ เพราะว่ารองเท้าใหม่มาเจอพื้นแบบนี้ มันดูเหมือนจะเลอะเทอะง่ายนะคะ
เข้าใจได้ครับ มันไม่เหมือนหาดทรายขาวๆ ที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นตอนที่พีทกำลังตื่นเต้นดูปูแสมอยู่
ค่ะ น้องเล็กสุด
ใช่ครับ ก้าวพลาด ล้มลงไปในทรายดำเลย เปื้อนไปทั้งตัวเลยครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก คือคนที่พุ่งเข้าไปช่วยพีทคนแรกเลยนะคะ
ครับ
คือลีค่ะ คนที่เมื่อกี้ยังห่วงรองเท้าห่วงกางเกงอยู่เลย
เอาจริงนะครับ
จริงค่ะ เขาวิ่งลุยทรายเข้าไปหาน้องเลย แบบไม่ลังเลลืมเรื่องเปื้อนไปหมดเลย มันเหมือนสัญชาตญาณมันมาก่อน
โห สุดยอดเลย
ใช่ พี่ใหญ่ก็รีบตามไปช่วยนะคะ ส่วนโอมกับบอลถึงจะเข้าไปช่วยอุ้มไม่ได้ แต่ก็พยายามตะโกนให้กำลังใจน้อง
ครับครับ
ถึงบอลจะพูดติดอ่างนิดหน่อย แต่คือความตั้งใจมันชัดเจนมากว่าอยากจะปลอบน้อง
อือหือ เห็นภาพเลยครับ และครูแฟงก็เข้ามาพอดี
ใช่ค่ะ ครูแฟงก็เลยใช้จังหวะนี้สอนเด็กๆเลย
เขาสอนว่ายังไงครับ
ครูแฟงบอกว่าเนี่ยหาดทรายดำที่มันดูเหมือนเปื้อนๆเลอะๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือหัวใจของที่นี่เลยนะ มันทำให้ป่าชายเลนตรงนี้สมบูรณ์ เป็นบ้านของสัตว์เล็ก ๆ เต็มไปหมด
อ๋อ เชื่อมโยงกับธรรมชาติ
ใช่ค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบกับคนเราว่า ภายนอกเราอาจจะดูไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะพูดไม่ชัดเหมือนบอ บางคนอาจจะห่วงหล่อแบบลี หรือต้องการคนช่วยแบบพีท
ครับ
แต่คุณค่าจริง ๆ ของคนเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก มันอยู่ที่ใจข้างในต่างหาก
โอ้โห คมคายมากครับ เป็นการเปรียบเทียบที่แบบทรงพลังนะ
ใช่ค่ะ คือแทนที่จะมองว่าหาดนี้ไม่สวยหรือมีตำหนิ ครูแฟงชี้ให้เห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ หน้าที่ของมัน เหมือนกับที่ลีแสดงออกมาไงคะ ความห่วงใยน้องมันสำคัญกว่าความสะอาด หรือรองเท้าแพงๆ
จริงครับ
หรือคำพูดให้กำลังใจของบอลที่ถึงจะไม่คล่องแคล่ว แต่มันมาจากใจจริง มันก็มีค่ามาก
ครับ แล้วโอมกับบอลล่ะครับ
โอมกับบอลก็ได้เรียนรู้เรื่องสำคัญไปเลย ว่าการเป็นทีมหรือทีมเวิร์กเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ในสนามบอลนะ
อ๋อ ครับครับ
แต่มันคือการปรับตัวช่วยเหลือกันในสถานการณ์จริง ๆ ที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนด้วย
หลังจากเหตุการณ์พีทล้มเนี่ย บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ดูทุกคนผ่อนคลายขึ้น ตอนทานมื้อกลางวันที่เตรียมกันมาก็ดูอร่อยขึ้น คุยกันสนุกสนาน สังเกตสิ่งรอบตัวกันมากขึ้น
ครับ
ลีนี่คือไม่บ่นเรื่องเสื้อผ้าเปื้อนแล้วนะคะ แถมยังชวนพีทไปนั่งดูปลาตินใกล้ ๆ ด้วยซ้ำส่วนโอมกับบอลก็หากิจกรรมใหม่ทำค่ะ
น่ารักจัง
เปลี่ยนจากการจะเตะบอลมาเป็นการแข่งกันนับเปลือกหอยแทน
<laughs> ก็ยังเป็นการแข่งขันอยู่ดีนะครับ
ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เขาก็ได้สนุกในแบบของเขา
ครับผม สรุปแล้วบทเรียนจากหาดทรายดำนี่มันคืออะไรครับ
หลักๆเลยก็คือการมองให้ลึกกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะ คือความงามหรือคุณค่าจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ดูสมบูรณ์แบบสวยงามตามมาตรฐานเสมอไปแต่มันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดูธรรมดาธรรมดา
ครับ
หรือดูแตกต่าง เหมือนหาดทรายสีดำผืนนี้ ที่ถึงดูแปลกตา แต่มันคือพื้นฐานสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตมากมาย
เหมือนกับคนเรา
ใช่ค่ะ เหมือนกับคนเราที่มีความแตกต่างหลากหลาย แต่ทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเอง มีหัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือ เข้าใจกัน เหมือนที่เด็กๆ กลุ่มนี้ได้แสดงให้เห็น
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เราต้องกลับมามองตัวเองเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันมีหาดทรายดำแบบไหนบ้าง ที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือตัดสินไปก่อน เพียงเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกมันไม่เหมือนที่เราคิด หรือไม่สวยงามอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้
นั่นสิคะ น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ